สวัสดีครับ เพื่อนๆผู้รักประชาธิปไตยและห่วงใยบ้านเมืองครับ ชีวิตของคนสูงวัย คนไทยสูงวัยโดยเฉพาะที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา อาจจะแตกต่างจากคนสูงวัยที่อยู่ในเมืองไทย เพราะว่าการอยู่ที่นี่ โดยชีวิตคนเดียว ไม่มีพี่มีน้องลูกหลานอยู่ด้วยนั้น เป็นเรื่องปกติของฝรั่ง เมื่อคนไทยมาอยู่ที่นี่ ส่วนหนึ่งของชีวิต ก็จะคล้ายๆกับ คนอเมริกันที่นี่แหละครับ วันนี้เราจะพามาเยี่ยม ผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่ในวัยใกล้ 80 ปี โดยมีชีวิตอยู่คนเดียว เป็นแบบอย่างที่ คนไทยทั่วไปในประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปพบกับ ชีวิตสูงวัยหรือสวไทยในสหรัฐอเมริกาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ดวงพรครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สุนัยโอ้ยินดีมากเลยนะ
ครับ
มาถึงนี่เลยนะเนี่ย
ขอบพระคุณที่วันนี้ให้มาเยี่ยมถึงบ้าน
ยินดีค่ะ
แล้วก็อยากจะขอให้พี่ได้ช่วยเป็น เล่าเรื่องชีวิตสักนิดหนึ่ง เพราะว่าชีวิตของ คนสูงวัยในเมืองไทย กับคนสูงวัยในอเมริกา ไม่เหมือนกัน
เหรอคะ
โดยเฉพาะคนไทย
แต่พี่เป็นไทยแท้นะ
นะคะเดี๋ยวเราจะได้ขออนุญาตเข้าไปเยี่ยมบ้านหน่อยนะครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
พี่ดวงพร
ค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
77แล้วค่ะ
77
ค่ะ
ใกล้ 80 แล้วนะ
อีกเดือนเนี้ย78
มีชีวิตอยู่คนเดียว
ตลอดตั้งแต่มา
มาอยู่อเมริกานานเท่าไหร่แล้ว
49 ปี
49 ปีก็เหมือนคนผู้หญิงทั่วไปเนาะมีครอบครัวมีสามีมีลูกเต้าลูกกี่คนครับ
ใช่ สองค่ะ
2 คน สามียังอยู่หรือว่าเสียชีวิตแล้ว
ยังอยู่ค่ะ X นะ X
X แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
ยังอยู่ ไม่ได้อยู่มา
ผู้ง่ายใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเนี่ย30
30 กว่าปี
กว่าปีแล้ว
ใช้ตอนแรกก็แต่งงานมากับแคปตันนะฮะ
ก็ถูกแล้วถูกแล้ว
อยู่ได้13 ปีหย่า
อืม
ไปอยู่คนเดียว17 ปี และแต่งใหม่ที่ลาสเวกัส
อืม อืม
20 ปี
แล้วคนที่ลาสเวกัสนี่คือคนสุดท้าย
ใช่ที่เสียชีวิต
เสียชีวิต
เป็นโรคมะเร็งตับ
อ๋อ ครับ วิถีชีวิตของ คนไทยที่อยู่ที่นี่ ว่าจริงๆก็คล้ายๆฝรั่งเนาะ ฝรั่งการอยู่การแยกคู่การอยู่คนเดียวในช่วงสุดท้ายลูกไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ
ไม่อยู่ด้วยเราก็ไปมาหาสู่กันบ่อย เรา take care กันตลอดไม่เคยปล่อยให้ขาดหายกันอย่างลูกเนี่ยพอหย่าเนี่ยโทรศัพท์หากันทุกวัน
อืม อืมแต่ว่าชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยอยู่คนเดียว
อาทิตย์หนึ่งก็ต้อง ค่ะ
บ้านหลังนี้ของพี่หรือว่าเช่าเขา
เช่าเขาอยู่ค่ะ
เช่าทั้งหลังหรือแบ่งเช่า
เดือนละ500ให้อยู่ได้ทั้งหลัง
เออแต่ว่ามีหลายอยู่หลายคน
อยู่หลายคนก็ไปทำงานกันหมด
จะแบ่งเช่า
เขาก็แบ่งคนละห้องละห้องแต่เขาทำงานต่างนะ9
โอเคโอเคครับ
โมงเช้ายัน10 โมงกลางคืน
500 เหรียญนี่ถ้าเปรียบเทียบสำหรับราคาที่นี่ก็ไม่แพงนะ
ถูกจะตายกินข้าวด้วย
นะ ก็เดือนละ15,000ถ้าเป็นเงินบาทโดยเฉลี่ย
อืมประมาณนั้น
เงิน มา15,000 17,000แต่ว่าในแคลิฟอร์เนียนี่ยาก LA นี่ไม่ได้ แต่สำหรับที่ทูซอน
อ๋อ
นะได้
ได้ได้ได้
แล้ว พี่มีศิลปะการใช้ชีวิตยังไง เห็นพี่มีความสุขดีนี่
ใช่พี่เป็นลูกศิษย์อาจารย์สศิวรักษ์พี่เป็นลูกศิษย์อาจารย์สิริบุญยสิงห์พี่เป็นอาจารย์
รู้จักอาจารย์สศิวรักษ์ด้วย
สนิทกันเลย
คำว่าลูกศิษย์นี่ไม่ใช่ว่าไปเรียนแต่นับถือเป็นอาจารย์
ไม่ใช่ไปเรียนโอ้โหไปเจอกันไปเข้าคลาสไป
ไปเข้าคลาสที่ไหน
ที่วัดบวรนิเวศวิหาร
อ๋อแสดงว่าไปไปมามาระหว่างเมืองไทยกับอเมริกา
เอ่อ ไป
แล้วก็
พี่เหรอ
เออ
ตอนแรกพี่ก็
ไปเข้าคลาสเจอกับอาจารย์
สศิวรักษ์
สศิวรักษ์ได้ไง
เขากลับจากอังกฤษแล้วเขาก็
เออ
ยังไม่มีแฟน
เออ
แฟนก็ชื่อพี่นินชวี
โอ้
เสร็จแล้วทีนี้
ใช่พี่นิน
พี่นินเสร็จแล้วทีนี้เขาก็ประกาศจะแต่งงานใช่ไหมตอนนั้นปี05
อ๋อนี่รู้จักกันตั้งแต่ก่อนอาจารย์สุรักษ์แต่งงานนะ
ค่ะ
โอ้ว้าว
อือฮึ
แล้วก็เลยรู้จักกันมาตั้งตลอด
มาตลอด
แล้วตอนที่อาจารย์สุรักษ์เนี่ยเขาเดินทางมาอเมริกาบ่อยนี่
ไม่เจอ
ไม่เจอที่นี่นะ
เพราะตอนหลังนี่มันห่างกันไปนานนะตอนนั้นพี่จบ
โอเค
เทคนิคกรุงเทพใช่ไหมแล้วพี่ก็ เบื่อเรื่องการเมืองนี่แหละเพราะเราไปวัดบวรนิเวศวิหารเนี่ยก็ไปคุยเรื่องการเมือง
โอ้
ตอนนั้นก็เชิญบุคลากรมาคุยเรื่องนู่นนี่นั่น
โอ
ใช่ไหม้เสร็จแล้วพี่ก็ตามตามเขาไปเนาะยังเรียนพาณิชย์อยู่เลยพี่อะปีหนึ่งอะ
อืม โอเค โอเค มาอยู่ที่นี่ผมจะไม่ไถ่ถามแล้วว่าทำงานอะไรเนาะแต่ชีวิตของสวหรือคนสูงวัย ที่เป็นคนไทยอยู่ที่นี่เนี่ย
ค่ะ
เท่าที่ผมดูเนี่ยมันจะมีแบบอย่างที่แตกต่างจากคนสูงวัยคนสูงอายุในเมืองไทยเนาะ อย่างระดับคุณพี่เนี่ยก็ต้องเป็นคุณย่าหรือคุณยาย
ย่าเป็นย่า
อยู่ในเมืองไทย ถ้าอยู่ในเมืองไทยก็ลูกหลานเยอะแยะ
ยัวเยีย
แต่ที่นี่ส่วนใหญ่เราอยู่คนเดียว
ค่ะ
ก็เหมือนกับชีวิตฝรั่งทั่วไป
ถึงมีลูกหลานก็อยู่คนเดียวเพราะอยู่กับเขาไม่ได้เราวัฒนธรรมไม่เหมือนกันเราทานปั๊มพริกกะปิ
เออ
เราทานปลาทอดเหม็นไปทั้งบ้าน
เออ เออ
แกงเหลืองอะไรอย่างเงี้ยกลิ่น
ครับ แล้วเห็นรูปเยอะแยะนี่พี่เป็นคนรักศิลปะซื้อรูปมาประดับเลยครับรูปเป็นรูปอะไรเนี่ย
รูปนั้นพี่ปัก needlepoint นะคะการฝีมือ
อ๋อ
needlepoint รูปนั้น
อันรูปหลังนี่นะเอาง่ายๆที่เห็นเนี่ย
รูปนี้ ไปโรงเรียนไปเรียน เรียนพ่อช่างอยู่แล้วทีนี้ไปเข้า
อ๋อเดิมที่พี่เลี้ยงเพาะช่าง
เรียนพ่อช่างค่ะเสร็จแล้วก็ไปเรียนพิเศษตามอาจารย์ที่เขาให้ความรู้นะฮะ
ในเมืองไทยนะ ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็เดาว่ารูปนี้พี่วาดเองอะสิ
อาจารย์ช่วย
อาจารย์ช่วย
ใช่
แต่ผมเห็นอย่างนี้หลายรูปในบ้านพี่นะ
ว่าเป็นอยู่อย่างนี้
อ๋อโอเคครับเดี๋ยว
เป็น ตอนนั้นสีช็อก
เราจะพาชม
คือ ถ้าเป็นนางนารีมันก็เป็นอยู่รูปเดียวนั่นแหละ
แต่ว่าเกนเนรีนี่เขามีหลายท่าเนี่ยไม่ใช่มีท่าเดียว
ก็หลายท่าแล้วก็ก๊อปปี้สิอาจารย์
อ๋อแต่ว่าลงสี
พอเขาจะมือขึ้นแล้วก็ขึ้นก็พี่เป็นนางละครเหมือนกัน
มือขึ้นมือลงอ๋อนี่ละ
เหมือนกันแล้วก็ก๊อปปี้ไว้ตอนจีบขึ้นก็จีบตอนจีบลงก็จีบคว่ำจีบหงายจีบหลังจีบหน้าจีบเหมือนกันหมดก๊อปปี้ไว้ทุกท่า
อ๋อโอเค โอเคแล้ว
ไม่ต้องวาดเลย
ก๊อปไว้ในหัวแล้ว
อ่า
แล้วก็ลงภาพ
yes
เอาแล้ววาดเสร็จนี่ขายหรือว่าติดไว้เป็นงานอดิเรกส่วนตัว
คือพี่วาดไม่เสร็จอ่ะ
อ้าวก็นี่เห็นเสร็จเลยที่อยู่ข้างหลัง
ยังไม่เสร็จอ่ะ
ทำไมยังไม่เสร็จก็รูปสีมัน
ยังต้นไม้ยังไม่ได้สีสดยังไม่ได้ใส่
อ๋ออันนี้ยังลงไม่เสร็จนะ
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะให้พี่พาดู
ได้
รูปในบ้านหน่อยเนาะ
ได้
ครับ
คือการวาดภาพเนี่ย artist เขาต้องการเงิน
อืม
พอมีคน offer มาก็ขายไปที่จริงมันก็ไม่เสร็จนั่นแหละ อาจารย์จักรพันธ์เป็นคนพูดเอง
ว่า
ว่าไม่มีรูปไหนเสร็จหรอก
อ๋อเข้าใจปรัชญาชีวิตแล้ว ผมดูรูปเนี้ยมันเสร็จแล้ว
ไม่เสร็จ
แต่ในความรู้สึกของพี่ว่ามันยังต้องแต้มแต้มเรื่อยๆ
ใช่
แต่ว่าคนที่เขาดูแล้วงดงามก็ถือว่าจบแล้ว
จบแล้วเขาเสนอราคามา10,000
ถ้าจะซื้อก็ซื้อไป
เหรียญ
เออ
อยากได้เงินไหม
เออ
เอาไปเลย
เอาขายไป
จ้ะ
ก็คงมีขายหมดบ้าง
บางรูปอ่ะไม่กล้าเซ็นชื่อเลย
เพราะว่า
มันโหลอยถ้อยอย่ามา
ในความรู้สึกเรา
ใช่
โอเคครับ
<laughs>
ภาพนี้เป็นภาพที่พี่ดวงพรบอกว่ายังวาดไม่เสร็จ ผมก็ดูแล้วงดงามนะครับที่เธอได้ บรรจงวาดใส่สงใส่สีก็สวยงามทุกอย่าง เธอบอกว่าไม่เสร็จไม่ทราบว่าไม่เสร็จตรงไหนแล้วลองถามเธอดูนะครับ
ที่เป็นสีทองอ่ะครั้งสุดท้ายที่เป็นสีมืดๆอ่ะลงก่อนแล้วที่ว่างๆที่เป็นสีขาวๆนะไม่ต้องทำอะไรทีนี้ทางใกล้เนี่ยเราต้องให้สีแจ๋นแจ๋เขียวก็เขียวสดชมพูก็ชมพูสดอย่างต้นไม้ต้นนี้มันจะต้องมีสีเขียวสดเพิ่มเข้ามานะฮะ
อ๋อสำหรับต้นไม้ตรงนี้ ในความรู้สึกพี่ว่าต้องลงสดกว่านี้อีก
อ่าฮะ ใช่ ถ้าไปไกลๆนะเอามืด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 นอกจากตรงนู้นสมมุติว่าเรามีแสงจันทร์มาใช่ไหมฮะเราก็ต้องให้มันมีแสงแนวมาใช่ไหมคือตบไปตกแต่งไปเรื่อยๆอ่ะน้องใช่ไหม อย่างบางคนอ่ะตายังไม่ได้ใส่เลยนะ
โอ้แต่มองไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยก็เห็นว่ามัน
พี่ก็ไม่เห็นว่าพี่ใส่แว่น
ครับผม
คือภาพนี้ก็เขียนมา20 ปีแล้วมั้ง
พี่บอกว่าภาพนี้เขียนมา20 ปีแล้วเหรอครับ
จ้า
แล้ว ยังอยากจะแต้มสีอีกใช่ไหม
จ้า
ถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะในความรู้สึกของพี่นะ
ยังฮะยังฮะสมบูรณ์เมื่อไหร่จะเซ็นชื่อ
อ๋อนี่ ไม่เซ็นชื่อไม่บอกวันเวลานี่คือยังไม่สมบูรณ์
ค่ะ
ถ้าตั้งใจจะเติมอีกจริงๆจะเติมตรงไหนครับเนี่ย
เติมให้สีมันสดใสขึ้นมาหน่อยแล้วก็เติมให้ชัดเจนว่าคนไหนเป็นผู้ชายคนไหนเป็นผู้หญิง ลงวาดตอนแรกอ่ะเป็นผู้ชายหมดนั่นแหละแต่ทีนี้พอจะให้เขาเป็นผู้หญิงก็ใส่นมเข้าไป แล้วก็ใส่เสื้อให้เขาหน่อย ถ้าเป็นผู้ชายก็มีแต่ เห็นไหมสังวานเขาก็ยังไม่ได้ใส่สังวานแบบนี้อาจารย์ เนี่ยยังไม่ได้ใส่นมให้เขาอ่ะ
แต่สำหรับสายตาอย่างคนทั่วไปก็มองว่าเรียบร้อยแล้วนะ
เนี่ย
สังวานไหนที่ยังไม่ได้ใส่ครับเนี่ย
ที่พาดอย่างนี้ไง
รูปไหนฮะ
นี่
อ๋อยังสังวานยังไม่ถึงยังไม่เข้าที่
ยังไม่มีมันมาเป็นห้อยมาข้างๆอย่างเงี้ยอาจารย์ที่เป็นเฉียงเฉียงอะฮะ
นี่คือ ภายในห้องส่วนตัวนะครับ ของคุณพี่ดวงพร
เป็นโรงงานเย็บผ้าด้วย
ที่วาดรูป
วาดรูปเย็บผ้าถักโครเชต์
โชว์รูปพร้อมกัน อ๋อที่ต้องตั้งกับพื้นนี่เพราะว่า
ไม่เจาะฝา
ถ้าเจาะฝาก็จะเป็นปัญหาเนาะเอาเฉพาะที่เขามีอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ อันนี้ก็เครื่องมือ
นี่คือภาพ ที่คุณพี่วาดไว้นะครับ
เย็บผ้า ของก๊อบแก๊บกินกรรไกรคลิปมีเครื่องมือทุกอย่าง
นี่ก่อพระทรายที่ไหนแล้วเนี่ยพี่
กอบพระเจดีย์ที่นครศรีธรรมราช
แล้วนี่จากจินตนาการ
ที่บ้านพี่
บ้านพี่อ๋อบ้านพี่อยู่นครศรีธรรมราช
ใช่
อันนี้คือเป็นภาพจินตนาการที่พี่วาดขึ้น
ที่ชายทะเลไง ใช่
โดย
นี่อำเภอขนอม
การก่ อพระทรายที่อำเภอขนอม
ค่ะ
ริมทะเล
จ้ะ
นี่คือภาพนี้นะ
วัดกระดังงา
และภาพนี้ไม่เห็น ลงเซ็นชื่อแสดงว่ายังไม่เสร็จ
ก็ ไม่สวยสมใจอ่ะมันแบบ
ไม่สวยสมใจก็เลยไม่เซ็นชื่อ
ใช่มันน่าเกลียดอ่ะ
และ อันนี้ ลงสีเสร็จหมดหรือยังครับเนี่ย
ก็
อันนี้ไม่มีเกนรีนี่ไม่มีนมเนี่ย
อันนี้ เอาคนชาวบ้านไง
โอ้
คนชาวบ้าน
แต่ว่าในความรู้สึกพี่เสร็จหรือยังภาพนี้
พี่เบื่อตอนนั้นนะพี่ก็เลย
หยุด
หยุดเปลี่ยนสไตล์ไปทำอย่างอื่น
เอาแล้วบ้าภาพนี้ล่ะครับ
ภาพนี้ก็เหมือนกัน
ภาพนี้จินตนาการที่ไหนเนี่ย
ก็เล่นตีจับกันไงตีล้อไงเล่นหมากขุมไง งานอ่ะเป็นงานใส่บาตรเนี่ย พี่มีอยู่คนหนึ่งมือด้วน
ไหนคนมือด้วนที่ยังวาดไม่เสร็จ
ไม่ได้ใส่มือให้เดี๋ยวใส่กรอบแล้วก็ขี้เกียจถอด
อ๋อ โอเคขี้เกียจทำแล้วเอาแค่นี้นะ
จ้ะอันนี้แบบคือซื้อสีมา ทุกสีแล้วก็วาดได้กี่ภาพก็ใช้สีมันไปให้หมดหมดไอ้กระหนกกระแหนกนี่ก็ถ้า
คนไหนมือด้วนเนี่ยชี้หน่อย สงสัยจะเป็นคนนี้ซะมั้ง
นี่ไง
คุณผู้ชายนี้เปล่า
นี่คนนี้
คนนี้มือด้วนเหรออยู่ข้างล่างนี่
ไม่มันแกจะต้องมีมือออกมาจับฝาหม้อ
แล้วมือเนี่ยคุณผู้ชายคนนี้ล่ะ
ผู้ชายนี่ก็ถือ
อ๋อถืออยู่อ๋อแต่ผู้สาวนี่จริงๆจะต้องถือหม้อใช่ไหม
หม้อ ผู้สาวนี่ ที่จริงแกจะต้องเอามือมา ออกมา
อ๋อ
แล้วขี้เกียจวาดก็เลยพอแล้วลงไปข้างเดียวเลย
ขี้เกียจวาดเอามือเธอหลบอยู่ใน
ในรูเลย
<laughs> ครับผม
นี่คือ รูปนี้เป็นงานบวชนาคนะ
งานบวชนาคที่ไหนครับเนี่ย
ที่วัดกระดังงา
วัดกระดังงาที่อำเภอขนอม
อำเภอขนอมใช่ จ้ะรูปนี้เป็นรูปที่
นครศรีธรรมราช
จ้ะอำเภอขนอม
ครับ
ค่ะแล้ววัดกระดังงานี่เป็นวัดของย่าทวดนะ เดี๋ยวนี้ใหญ่โตมากเลยแต่ก่อนมีศาลาอยู่หลังเดียว แล้วก็ค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็มีกุฏิพระอยู่หลังเดียว
และภาพนี้ในความรู้สึกของศิลปินเสร็จหรือยังครับ
ไม่เสร็จหรอก
ขาดอะไรอีกมีมือด้วนอีกไหม
มีมือด้วนอยู่ขี้เกียจวาดแต่หาไม่เจอตอนนี้
อ๋อ นี่คืออารมณ์ของศิลปินนะ ถ้าเบื่อก็หยุด
หยุดค่ะเหนื่อย
แล้วมีใครมาตามขอซื้อบ้างไหมเนี่ย
ก็มีขอซื้อค่ะแต่ว่าให้สัก500อย่างนี้โหกูวาดตั้งหลายปี <laughs> ก็เลยไม่ขายเก็บมันไว้เก็บมัน
แต่อันนี้เป็นภาพ อันนี้เป็นภาพไม่เกี่ยวกันนะ
อันนี้วาดเองแต่ว่าไปขยายแล้วก็จ้างเขาทำมุก
อ๋อจ้างทำมุก
จ้างเขาทำนี่อาจารย์อยู่นี่
อ๋อ
อาจารย์อยู่ตรงนั้นนี่คือ
นี่เป็นเคล็ดลับอยู่ข้างใน
ค่ะนี่คือห้องเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ของพี่
เครื่องไม้เครื่องมือ
วอล์กอิน ค่ะ
คู่กันอยู่นี่
อยู่นี่ค่ะสีอยู่นู่นตอนนี้เล่นสี
แล้วภาพนี้ล่ะ
ไหนฮะ โอ้ภาพนี้ไม่เคยเสร็จเลย ไม่เคยเสร็จเลย ไม่เสร็จสักอย่างเลยภาพนี้ อาจารย์ดูดีๆไอ้ผู้หญิงไม่ได้ใส่เสื้อนมโผล่ก็มีนะ
แหมนี่ศิลปินของแท้นะ
ไม่รู้เลยแท้ไม่แท้ได้ทีละตัว
เอาตามอารมณ์
ตามอารมณ์
ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างของชีวิตของความสุขของคุณ ของผู้สูงวัย ในสหรัฐอเมริกานะครับ นี่ริบบิ้นอะไรครับ
ริบบิ้นทำปลาตะเพียนไงคะปลาตะเพียน โมบายของจังหวัดอยุธยาแต่พี่เรียนจากแม่เฒ่า
อ๋อเป็นงานอดิเรก ที่ทำอยู่เรื่อยๆ
ทำสารปลาตะเพียนด้วย ใบตาลไงใบมะพร้าวไง
แต่ใบมะพร้าวหาที่นี่หาไม่ได้
หาไม่ได้ก็เอาริบบิ้นทำใหญ่มั่งเล็กมั่งก็แล้วแต่มันจะมาถ้ามาแคบๆก็จะได้ตัวเล็กกว้างๆก็จะได้ตัวใหญ่
เดี๋ยวสาธิต การสานตะเพียนให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยินดีค่ะแต่บางอาจจะงงนิดหน่อยเพราะไม่ได้ทำมาบ่อยๆแล้วพักๆหนึ่งแล้วล่ะ สงสัยไปแล้วแกไม่สบาย
ใคร
พี่อิงกี้
แล้วเมื่อกี้นี่มากับใครอะ
ขับรถมาลงหน้าบ้านเนี่ย
ชีวิตและงานอดิเรกของ คุณป้าดวงพร จากการทำงานศิลปะต่างๆก็ทำให้มีชีวิต มีความสุข ในแต่ละวัน
ขอบคุณค่ะ
1 2 3
ค่ะสวัสดีค่ะจะทำปลาตะเพียน ให้เป็นตัวอย่างสักตัวสองตัวนะคะ นี่ตัด
ปลาตะเพียนนี่เป็นศิลปะพื้นบ้าน
ข
นะครับของไทย
องนครศรีธรรมราชของเมืองไทย
หลายจังหวัดที่ทำกัน แต่ว่าส่วนใหญ่เขาทำจากใบมะพร้าวหรือว่าใบตาลนะครับเนาะ แล้วก็ทาสีแต่ที่นี่คงหาใบตาลไม่ได้นะพี่นะ
จ้ะ
ก็เอาริบบิ้นนี่แหละ
มันก็ได้แค่นี้ค่ะความกว้างอ่ะเราจะ กะเอาให้กว้างกว่านี้มันไม่มีแล้วมันก็มีขายตามท้องตลาดตามรอมาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็ไปหามายังไม่เคยทำเลยตัวใหญ่เนี่ย
ผมได้พบกับพี่ดวงพรที่ วัด อะไรนะ
เพราะก่อนหน้านั้นวัดพุทธเมตตาวัด
วัดพุทธเมตตา
ก่อนหน้านั้นก็ไป
แล้วปลาตะเพียนพวกนี้ไปว่าอยู่แถววัดพุทธเมตตาบ้างไหมครับ
ไม่ค่ะเพราะว่าพอไปเอาไปไว้ ก็ว่ายน้ำหนีหมดอ่ะ ไม่ทราบใครพาไปทอดกินหมด <laughs> ทำทุกปีอะค่ะทำแจกทำให้เด็กๆทำเป็นของที่ระลึกสอนกันก็ไม่เห็นใครก็ทำได้เลยก็บอกยาก โอเคไม่เข็นไม่เคี่ยว ยากก็ยากนะสีขาวไม่เอาเนาะเอาสีแดงๆเนาะ นี่เราก็ตัดกะเอานะฮะเท่าไหร่ก็ได้แล้วค่อยตัดออก ที่เหลือก็ตัดทิ้งไป โอเคเริ่มต้นเลยนะคะ เอาสีแดงเลยเอาริบบิ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็พันมือสองครั้งอย่างนี้ค่ะเห็นไหมฮะอาจารย์ เนี่ยแล้วก็สอดเหมือนลายขัดนะคะถ้ารู้จักลายขัดก็อย่างนั้นแหละค่ะเนี่ยสอดเข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมอาจารย์เห็นไหม ไม่ได้ทำเร็วนะ เดี๋ยวขอลองก่อนไม่ได้ทำหลายเดือนละ <laughs> ไม่มีใครมาตอนนี้ไม่มีงานอะไรต้องส่วนมากก็งาน เข้าพรรษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะ ทำเล่นๆมีเวลาเยอะอะค่าเวลา
ก็ยังไม่รู้จะเป็นตัวหรือไม่เป็นตัว
ยังไม่แน่นะไม่รับรองขอลองก่อนแล้วกัน
ปลาตะเพียนจะได้ว่ายน้ำมีชีวิตหรือยังก็ไม่แน่
ไม่แน่ค่ะไม่ได้ทำนานพอสมควรแล้ววันนี้ เจออาจารย์กี่ปีแล้วเนี่ยไม่เจออาจารย์2 ปีแล้วเนาะ
ครับ
คราวที่แล้วก็2 ปีแล้วก่อนหน้านั้นก็เจอ
เคยมาเจอพี่ดวงพรที่วัดพุทธเมตตา แต่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นศิลปินอย่างนี้
ก็เจอแป๊บๆ
พอได้รู้ชีวิตก็เลยอยากจะให้พี่เล่าชีวิตเท่านั้นแหละครับเอาละ
แถมกันหน่อยว่าพี่ทำอะไร
แต่เข้าใจว่าปลาตะเพียนคงไม่เป็นปลาดุกนะครับ
ใส่หนวดก็ไปสิฮะ แล้วก็สานต่อให้ยาวหน่อยมันก็เป็นปลาสวายได้เองไงค่ะปลาตะเพียนก็ตัวป้อมๆอ้วนๆเอาเป็นปลาจาระเม็ดละกัน ถ้าน้องไม่รู้จักปลาตะเพียนก็เอาปลาจาระเม็ดละกันอร่อยดีด้วย นี่ค่ะแล้วก็จับหูสองหูจับหางสองหางดึงเลยค่ะ ดึงแรงๆไม่ได้เดี๋ยวบี้หมดนะฮะต้องเบาเบาเบาก่อนก็จับรวบอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยๆดึงอย่างนี้นะคะเอาอันนี้ไปทางไหนไรคะ นี่ไม่ได้เป็นแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนนะเป็นหรือเปล่ายาวมั่งสั้นมั่ง
และนี่คือผลงานที่พี่ทำไปแล้วนะ แต่ส่วนใหญ่เป็นลูกปลาตะเพียนนะครับ
ลูก
เพราะว่ามันเป็นริบบิ้นตัวเล็กเนาะ
นี่เป็นเส้นเล็ก
ครับ
อ้าวโอเคนะ
มาแล้วปลาตะเพียน
โอเคโอเคสมองยังไม่เลอะเลือนเปื้อนเปอะ78 77แล้วจะเอายังไงกันดี เอายังไงกันดีเอาใส่หางให้หน่อยนะฮะจะเอาหางยาวหางสั้นอย่างตัวนี้เห็นไหม หางยาวถึงสวรรคโลกเลยริบบิ้นเราเยอะ
หางยาวนี้เป็นปลาตะเพียนทองหรือเป็นปลาเงินปลาทองนะ
ปลาเงินปลาทองหางสุดได้ค่ะเราก็ใส่หางมันยาวๆนะจานนะ นี่เสียบให้หน่อยแล้วก็กาวติดนะฮะ เอากาวติดเพราะว่าเดี๋ยวหลุด
เอาละ
นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่เสียบหางที่สอง นี่กรรไกรมาแล้วจะเอาแบบไหน
หางสั้นหางยาว
กึบ
ตกแต่ง
กึบ
ครีบตกแต่งหางนะครับ
ติดลูกตาหน่อยไปหาไอ้นั่นมา ไอ้ลูกดำๆอ่ะ เอาสีแต้มก็ได้สีดำๆอะค่ะยาทาเล็บก็ได้ ทำลูกตาให้หน่อยเพื่อนจะได้มองเห็น โอ้ยกรรไกรก็ทื่อเหลือเกินอาจารย์ <laughs> ตัดไม่เข้าเลย
<laughs> รู้สึกว่าการนี้เท่าขึ้นตามอายุของผู้ทำหรือเปล่าไม่ทราบเลยฮะ
ค่ะก็เนี่ยซื้อมา70 ปีแล้ว นี่ค่ะ
เอาละโชว์เรียบร้อย เป็นปลาตะเพียนโอ้สวยครับ ผมว่าชีวิตของพี่นี่ก็น่าอิจฉานะ
ไปอิจฉาทำไม
แต่ว่าหมายความว่าเป็นน่าอิจฉาตรงที่ ทำใจได้อยู่ได้คนเดียวมีความสุข
ก็เนี่ยพี่ขอบคุณอาจารย์สุรักษ์ผ่านอาจารย์สุนัยไปเลยนะเพราะอาจารย์สุรักษ์เนี่ยเน้นธรรมะตอนนั้นนะขนาดพี่ยังเรียนปีหนึ่งพาณิชย์พระนครเรียนม.6
อืม
เขมสิริอนุสรณ์นะ ที่พาณิชย์ เขาสอนอะไรวิชาธรรมะอาจารย์สุรักษ์สอนมงคล38เสวนาจพารานังพี่จำได้หมดเลย
อืม อ๋อ โอ
แล้วก็แนะนำให้พี่ไปที่วัดบวรแล้วก็ไปเจอกันที่วัดบวรเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งในกลุ่มนั้นน่ะศึกษาธรรมะ
้ การใช้ชีวิตของพี่ที่นี่ก็ยังใกล้กับธรรมะ
ตลอด
นะครับ
จ้ะ
เพียงแต่แตกต่างจากชีวิตของคนสูงวัยในเมืองไทยคืออยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวพี่มีธุระมากเลยต้อง take care สามี take care ลูก take care เพื่อน take care ส่งตังไปให้แม่ทุกเดือนเดือนละ100
100 เหรียญ
ค่ะ
ก็ 3,000 กว่าบาท
ไม่ถึงสมัยนั้นแค่ 2,000 เอง
สมัยนั้น โอเคแต่คุณแม่ก็วันนี้ก็ยังอยู่ไหมเสียไปนานแล้ว
เสียไปนานแล้วเสียไป 10 ปี
ในชีวิตทางการในชีวิตที่รู้จักกับอาจารย์สุรักษ์เนี่ยอาจารย์สุรักษ์ท่านก็เป็นคนที่ สนใจทางการเมืองเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมเนาะ
ไม่แต่แรก
ได้ความคิดความอ่านเรื่องการทางการบ้านการเมืองไหมมีความ รู้เรื่องราวรู้เรื่องไหม
ตอนนั้นก็สมัยจอมพลถนอมไง
อ๋อตอนที่มาที่นี่ครั้งแรกนี่สมัยจอมพลถนอมเหรอ
พี่มาที่นี่พ.ศ.
ใครเป็นนายกตอนนั้น
1972 ตอนนั้นเป็นนายก
สฤษดิ์หรือถนอม จอมพลสฤษดิ์หรือจอมพลถนอม
ถนอม
ถนอมนะอ๋อมาก่อนเหตุการณ์14
ค่ะ
ตุลาหรือหลังเหตุการณ์ 14อ๋อมาก่อน
มาก่อน ค่ะ
แต่ก็มีการกลับไปเมืองไทย
กลับไปตามแต่จะอำนวยมีตังนะคะ
ไปบ้าง แล้วข่าวการเมืองที่ประยุทธ์ทำรัฐประหารเมื่อปี57นี่รู้เรื่องรู้ราวได้ยังไงนะครับ
ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกแต่ก็ฟังอาจารย์สุนัยไง
อ๋อฟังใน Sunai Fanclub
ค่ะ
Sunai TV เนี่ยนะ
จ้ะ
อ๋อครับก็พอให้รู้เรื่องราวต่างๆ
จ้ะ
นะครับ
โอ้นี่ใจดีนะเนี่ย
อ๋อนะดูลายมือก็ได้อีกนะ
ท่านใจกว้างเป็นคนใจดีอายุยืนนะเนี่ย
<laughs> ขอบพระคุณมาก เลยฮะขอบคุณครับ
เส้นลึกแล้วไม่มีป่วยมีไข้เลยไม่ต้องไปกินยาไม่ต้องไปซื้ออินชอรันนะ
และโอเคขอบคุณครับไม่ต้องซื้ออินชัวรันนะ
ไม่เป็นไร
ฝากอะไรไว้กับเพื่อนผู้สูงวัยในเมืองไทยหน่อยสำหรับคนบางคนที่เขาไม่ได้อยู่กับลูกกับหลาน
ครับ
ให้เขามีความสุขยังไง
ก็ให้ทำใจอ่ะนะหนึ่งต้องให้ศีลห้าเนี่ยให้ได้ทำใจบริสุทธิ์อะไรก็วางให้ได้เย็นให้ลงปรงให้เป็นอะไรใครทำอะไรอย่าไปตำหนิตีเตียนไม่ต้องไปพูดพูดนู่นพูดนี่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเขาเปลี่ยนยากเราเปลี่ยนตัวเราเอง ไม่ต้องเปลี่ยนคนอื่นเขาทำของเขาอย่างนั้นอ่ะ คุณกิติมานี่จอดรองเท้าเนี่ยนะพอเดินออกไปเนี่ยฉันเหยียบก็ล้มหงายผึ่งใช่ไหมฉันก็บอกว่าน้องขยับรองเท้าออกจากทางเดินได้ไหมฮะ
อ๋อบ้านนี้อยู่กันหลายคน
หลายคน6 คน
มีบางคนมาถึงก็วางรองเท้า
วางรองเท้ายายเดินออกไป
เราอายุมากแล้วเดินเหยียบรองเท้าก็จะหกล้ม
ใช่ก็บอกงี้นะบอก3 หนไม่ทำอ่ะ
ไม่ทำไง
พี่ก็หยิบเอง
หยิบเอง
ค่ะ
เย็นให้ลงปงให้เป็นเนี่ยนะเอาอย่างเงี้ยนะ
ใช่ จ้ะ
โอเคครับ
และชามนี่ใครวางไว้พี่ล้างหมด
อื
พี่ล้างหมดยายล้างหมดเลยไม่เป็นไรหรอกลูกยายมีเวลาทั้งวันยายมีอะไรทำขอบคุณนั้นที่มีอะไรให้ยายทำยายจะได้ขยับขยายขับเคลื่อนเลื่อนที่
ม
เขาก็รักไง
แล้วมีโอกาสไปร้องเพลงที่ไหนไม่ได้ดูท่าทาง
เขารัก โอ้ยมีหนังสือหนาขนาดนี้ไม่ต้องร้องที่ไหนร้องอยู่หน้าตู้เย็นนี่แหละ
<laughs> โอเค
รักเธอแต่เธอไม่รู้หรอกเราไม่บอกไม่บอกให้ร้องคนเดียวให้ดอกไม้ฟัง
ชอบ บอก แล้วมีนักร้องในดวงใจคือใครครับ
ไม่มีค่ะ
ชอบเพลงไหนก็เพลงนั้นนะ
เจ้าเพลงนั้นร้องวรรคเดียว
โอเค ครับผม <laughs> เดี๋ยว
แต่เพลงไทยเดิมได้จบนะ
อ๋อเพลงชายเดิมให้จบลองสักหน่อยได้ไหมเพลงชายเดิม
โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ๋ยพี่มาว่าวรักเจ้าสาวคำดวงโอ้ว่าดึกแล้วนอ พี่ขอลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงสุนัย บายบาย
ขอลาแล้ว
ละ เจ้า
เจ้าแก้ว
ก
โก็สุม
สูง
ยังว่าสวด้วยกันแล้วครับตอนนี้
สูงวัย
ขอบพระคุณพี่มากนะครับ
ยินดีค่ะมาเมื่อไหร่ก็ได้นี่
ที่ได้เปิดบ้าน
24 ชั่วโมงเปิดบ้าน
ครับเปิดบ้านให้ได้เข้ามาเยี่ยมชมและได้มาคุยสนทนาปรัชญาชีวิตของพี่และมีโอกาสก็จะได้พบกันอีกขอให้มีความสุขมากๆนะครับได้โอกาส
ได้ ขอบคุณน้องมากๆเลย
นะครับนะ
ขอให้เจริญเจริญนะวิกฤตทั้งหลายสิ่งป่วยสิ่งไข้อยู่ไกลไปห่างขออย่าให้มีวิกฤตลำบากยากเข็ญถ้าตายตายเลย
ขอบคุณครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ดีไหมน้อง
ขอบพระคุณมากนะครับเพื่อนๆครับที่ติดตาม ชมรายการ ท่องเที่ยวประชาธิปไตยไปกับสสสุนัยวันนี้เป็นเรื่องราวของชีวิต ของผู้สูงวัย ในสหรัฐอเมริกา
นี่ปล่อยให้
ขอบพระคุณมากและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ปิดไปเลยนี่ปล่อยให้